สวัสดีครับนิกเกปูสวัสดีทุกคนตอนนี้เราจะไปหลีเป๊ะกันเยเดอ เราดูรีวิวหลีเป๊ะหนุกแน่นอน ไป
เราก็กำลังจะไปหลีเป๊ะกันเราจะไปขึ้นเรือที่ปากปะเรา เฮ้ยหิวข้าว มากตอนนี้อยู่ที่ท่าเรือ แล้วหนึ่งนะ ท่าเทียบเรือที่ปากบาราอำเภอละงูกำลังจะไปหลีเป๊ะกัน เย้ เกาะไข่น้ำสวยมากเกาะไข่น้ำสวยมากให้ดู มันสุดยอดจริงๆ ตอนนี้เราอยู่ที่เกาะไข่นะจ๊ะ ให้เวลา15 นาทีถ่ายรูปที่เกาะไข่เดี๋ยวให้ดูน้ำสวยมาก คือน้ำสวยมาก คืออยากให้เห็นว่าน้ำใสมากไหนดูเท้าด้วยเนี่ย โอ้เฮีย คือน้ำใสมาก มันใสจริงๆนะเว้ยมันใสแบบ กำลังจะลอยขึ้นเรือกลับ กำลังจะออกจากเกาะไข่นะจ๊ะเราขึ้นเรือเราจะไปหลีเป๊ะกัน ร้อนมากๆเลย โอเคตอนนี้เรามาอยู่ที่รีสอร์ทแล้วเย้มันเป็นบ้านแบบนี้แหละแกบ้านไม้แบบนี้แหละแต่ว่าเดี๋ยวให้ดูด้านใน มันสุดยอดมากเว้ย ชาแดมชาแดมชาแดมนี่ ตรงนี้เป็น อ่างล้างหน้า แล้วก็ตรงนี้ มันไม่มีอะไรมีอาบน้ำเพราะแล้วก็มันจะมีบันไดด้านบนพาไปดูบันไดก็มีบน นี่ คือแบบ มันเหลือเชื่อมากอะที่จะทำให้ บ้านแบบเนี้ยกลายมาเป็นที่อยู่ที่น่าพักอะ คือมันสบายจริงๆนะเว้ย สบายมากเลย นี่เป็นไง หลีเป๊ะซาด <laughs> มันเป็นเปลเว้ยมันมีเปลหน้าบ้านว้า เฮีย ตึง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  คือตอนนี้เรากำลังจะไปเล่นน้ำกันแต่ว่าเหมือนฝนจะมาเราก็เลยนั่งที่เปลก่อน เชื่อดา น้ำสวยมากจริงๆนี่คือรีวิวเลยแบบน้ำใสชิบหายไว้วอดอ่ะแบบ จุ่มตีนลงไปแบบก็ต้องเห็นตีนเนาะน้ำ คือมันเห็นดินด้านล่างแบบมันใสจริงๆเว้ยแล้วมันไม่ใช่ใสแบบน้ำมันใสแบบเป็นสี เขียวอะเขียวฟ้า จริงๆมันโคตร Amazing เว้ยแบบอยากให้มา หลีเป๊ะจริงๆโอเค ได้ยินเสียงไหมว่ามันอยู่ไกลเดี๋ยวจะพาไป ทะเลทะเลทะเล เดี๋ยวพาลงไปในทะเลเลย คือสีน้ำมันสวยจริงๆนี่พูดถึงสีน้ำไปแล้วคือเห็นแต่ว่าตอนนี้แบบแดดมันไม่ค่อยมีมันเหมือนฟ้า เหมือนฝนกำลังจะตกอะแต่ว่าอยากให้ดูว่ามันสวยมาก ดูสีน้ำดูสีน้ำดูสีน้ำ โอ้ยโอ้ยเหี้ย นี่ คือมันสวยมากเย้โด เปียก แค่ให้ดูน้ำเฉยๆหาดเรื่องสีสวยอะบอกหาดนี่ นี่คือรีวิวหลีเป๊ะสตูลไม่ได้มีแค่น้ำตก ล่องแก่ง อะไรอีกวะ มีอีกเยอะ แต่ก็ไม่ค่อยให้ไปเหมือนกัน นี่ดูน้ำดูน้ำดูน้ำโอ้ยสีใสมาก ก็เหมือนฝนจะมาหรือเปล่าวะ yeah ไปเล่นน้ำกันดีกว่า ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาว่ะ พี่ตั้งกล้องไว้ลงเล่นน้ำ มีแต่ไม้เซลฟี่อ่ะ เอาไม้เซลฟี่มาอย่างเดียวขาตั้งกล้องอยู่บ้านเอาไว้ถ่ายวิดีโอที่บ้าน อย่าลงไปลึก เปียกอ่ะ พี่ไปไหนแล้ว คือถ้าเย็ดเปียก เราจะลงไปในน้ำกัน ซึ่ง บอกเลยว่า ลงตรงเนี้ยก็ลึกใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย คือน้ำใสมากเดี๋ยวย่อให้ดูย่อไม้เซลฟี่ให้ดู คือน้ำใสมาก คือใสมาก ปวดฉี่ <laughs> ความจันไรก็มา ไม่กล้าให้ผมเปียก โอ้ย น้ำเค็ม เค็มนี่คือรีวิว วันนี้จะมารีวิวรสชาติของน้ำนะครับ เค็มใช้ได้เว้ย โอ้ย นี่คืออยู่ตรงนี้ไงที่ตื้นๆเพราะว่า ถือโทรศัพท์อยู่ไม่ลงที่ลึกเดี๋ยวถ้ามันหล่นนี่ ตายเลย คือน้ำใสมากดูเร็ว ใสจริงๆ คือใสอย่างแรง ว้า โอเคยึดไม้เซลฟี่กลับ พอแล้วมั้งไปเล่นน้ำแล้ว บาย บายหลายรอบไปเนี่ย ไม่ไปหรอก จากรีวิวอยากให้ทุกคนได้มานะแบบ แดดมาแล้ว แต่ว่าบอกเลยว่าดำ อย่าลืมเอาครีมกันแดดมาด้วยดำมาก ดำจริงๆนี่กลับไปเดี๋ยวช่างมันเถอะนานๆได้มาทีมาเที่ยวจะมาห่วงทำไมเดี๋ยวกลับบำรุงกันใหม่เข้าใจปะ ก็พูดได้อะ <laughs> แต่ก็รับไม่ค่อยได้ไม่เอาอะ โอเค ก็จะเล่นน้ำจริงๆละ โอเค บายบายบาย เหนื่อยมาก คือ ลดความอ้วนได้อย่างดี ไม่ไหวแล้ว โอ้ยเหนื่อย นั่งก่อน เห็นไหม ว่าน้ำใสมาก เอาไหลไหลไหลปลิว น้ำใสมาก เป็นอะไรที่แบบ น้ำโคตรใส เหนื่อยแต่ว่า เอ้ยปลิวปลิวปลิว ปลิว ขึ้นนั่นดีกว่า ขึ้นแล้วอาบน้ำ ไปอาบน้ำ จืด และเค็ม ไอโอดีนมาเต็มอ่ะ ทุย ได้ยินเสียงหอบไหม เหนื่อย จริงจะแอะดิ กัดลิ้นตัวเอง ก็เดินไปเรื่อยๆ ดูไปที่นี่มันก็เจริญดีนะ เจริญกว่าบ้านกูอีกที่ทุ่งนางแก้ว yes เออดูไปมันก็เจริญกว่าทุ่งนางแก้วอีกนะเนี่ย <laughs> มันก็มีเยอะแยะมากมายนะแบบมันเจริญมากจริงๆแต่ว่าโซนที่เป็นสลัมมันก็เป็นสลัมนั่นแหละแต่ว่าโซนที่ท่องเที่ยวก็ โอเคอ่ะ เออแล้ว รีสอร์ทชอบรีสอร์ทออกแนวอินดี้มากกว่า เดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆ yes เราเดินไปเรื่อยๆโอ้ร้อนแต่ว่าบอกเลยว่าดำ ดำชื่อดำไม่ใช่หรอกลืมเอา sunblock มาเว้ยแต่ถ้าเอามาเนี่ยไม่น่าจะดำ หรือเปล่า โอ้ ตอนนี้แบบ แขนขานี่แบบสองสีอะ two-tone อะลูก เราจะไปไหนกันต่อ
This is walking street.
ไปไหน สวัสดีจ้ะตอนนี้เราก็กำลังเดินไปเรื่อยๆเรากำลังจะไป พัทยาบีช yes
I think so.
โอเคแต่ว่าตอนนี้เราก็ไม่รู้มันอยู่ไหนเราก็จะเดินไปเรื่อยๆก่อน นะจ๊ะ
อันนี้อยู่ walking street เห็นว่าเป็นป้ายว่า walking
Here is walking street เออเห็นป้ายว่า walking street yeah เหนื่อยใจ จะเจอไหมเนี่ยเดินไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวเดินไปสักพักเดี๋ยวเราก็อาจจะเจอ นี่ก็มีร้านมากมาย ร้อนนะ คือถามว่าร้อนไหมมันก็แดดประเทศไทยอ่ะลูกที่นี่ก็ประเทศไทยจังหวัดสตูลส่วนสตูล ก็อยากจะย้ำอีกทีว่าสตูลเนี่ยไม่ได้มีแค่น้ำตกหรือล่องแก่งนะมันก็ยังมีพวกแบบนี้เยอะแยะเลย อยากให้มาแดดเยอะชิป ไปเรื่อยๆลูก เมมกล้องเต็มแน่เลย ไม่ได้เอา ขาตั้งกล้องมาไม้เซลฟี่ก็อยู่ที่พัก ถือเอาแล้วก็เดิน แฮ่ ดำดำ ดำสิวเต็มหมดแล้วเนี่ยสิวเครอะลูก มาถึงที่หาด พัทยาหรือเปล่ามันเรียกหาดพัทยาแต่มันอยู่หลีเป๊ะนี่แหละแต่มันชื่อหาดพัทยานี่ สวยงาม เอีย แบตจะหมดแล้วอ่ะจุ๊บ
เมื่อก่อนมันอยู่ชลาลัย อ๋อ ของมัง
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราก็จะกลับบ้านกันเย้วเดี๋ยวเราจะออกจากนี่ 11:30นะแล้วก็ไปถึงสตูลที่ละงูประมาณกี่โมงวะ ครึ่งชั่วโมงถึงไม่แน่ใจอ่ะเราก็จะกลับไปแล้วก็ หลีเป๊ะ เป็นที่เที่ยวอีกที่หนึ่งถ้าทุกคนสนใจอยากเที่ยวเนี่ยลองมาที่นี่ แล้วคุณจะติดใจฝั่งนี้จะเป็นรีสอร์ทเพราะก็จะมีถนนคนเดินเป็น street อ๋อมันเป็น walking street ใช่เป็นถนนคนเดินก็กลางคืนคึกคืนมากที่นี่เขาเฮฮานะคนที่นี่เขาชอบแบบสังสรรค์รื่นเริงอ่ะก็สนุกดีสู่ประสบการณ์ชีวิต อย่าลืมมาให้ได้ล่ะบาย เจอกันใหม่ bye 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 อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube นะครับผม